สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชม แล้วก็รับฟังทางช่อง YouTube อาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในตอนนี้ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เหมือนเดิม เอาแนวทางนะครับลาวพัฒนามาแบ่งปันให้กับสมาชิกเหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะไปรับชมแนวทางลาวพัฒนาของวันนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องอาจารย์หมีพาเฮงไว้ด้วยนะครับผม และใครที่นะครับเปิดใจอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับผม ก็สามารถกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปเพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินบ้านมงคลรวยทรัพย์ได้เลยนะครับลิงก์ปักอยู่ใต้คลิปนะครับกดเข้าไปเลยจิ้มเข้าไปเลยครับจะขึ้นบ้านมงคลรวยทรัพย์ นะครับผมแล้วให้ทุกคนเพิ่มเป็นเพื่อนแล้วก็แชทแจ้งน้องแอดมินบ้านมงคลรวยทรัพย์ได้เลยนะครับว่าขอเข้ากลุ่มเนาะนะครับเข้าฟรีตลอดชีพนะครับย้ำว่าเข้าฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆสักบาทไม่ได้สมัครอะไรทั้งสิ้นนะครับไปรับแนวทางฟรีๆอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เนาะมีทุกแนวทางให้ท่านได้เลือกนะครับอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ อ่ะโอเคนะครับเราพัฒนาตามนี้เลยนะครับทุกคน capture หน้าจอนะครับ วันนี้ครับเราพัฒนาฟันศูนย์กับห้าครับสูตรใหม่เด้อทุกคนนะครับ สูตรใหม่ครับสูตรนี้ฟันศูนย์กับห้าครับสายวิ่งสายรูดครับก็อย่าลืมวิ่งรูดศูนย์กับห้าไปนะฮะตัวเจาะนะครับมีแปดศูนย์เอ้ยขออภัยครับศูนย์แปดนะครับศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์ ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์นะครับสามตัวครับห้าศูนย์แปด สี่ศูนย์เก้า หกห้าแปด ห้าศูนย์แปด สี่ศูนย์เก้า หกห้าแปดนะครับตามนี้เลยนะครับผมตัวเน้นนะครับเน้นอย่าง เน้นตัวไหนอ่ะ ทุกคนนะครับบางคนเพิ่งเข้ามาใหม่ก็ยังดูไม่ออกเนาะนะครับก็คือดูจากเลขท้ายของเลขสามตัวนะครับเน้นศูนย์แปด เน้นศูนย์เก้าเน้นห้าแปดนะครับเน้นศูนย์แปด ศูนย์เก้ากับห้าแปดนะครับทุกคน นะครับ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ห้าแปดนะครับ สายรูดนะครับก็สองตัวนะครับสายรูดสายวิ่งนะครับก็ศูนย์กับห้า นะครับผมเลขทั้งหมดสูตรนี้มีหกประตูนะครับผมมีหกประตูหกหาง หกคู่ นะฮะศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้าและห้าศูนย์ นะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับทุกสูตรทุกการ มีเข้าและก็มีหลุด ให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกคนครับใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะครับผม เป็นเพียงแค่ แนวทางนะครับเป็น ศาสตร์คณิตศาสตร์ตัวเลขนะครับในการคำนวณนะครับผม เนาะ ก็เอามาแบ่งปันให้กับสมาชิกทุกคนนะครับหากผิดถูกอย่างไรเนาะนะครับผมก็ขออภัยกับสมาชิกไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมอ่ะโอเคขอให้โชคดีนะครับคืนนี้นะครับผมสองทุ่มครึ่งมาลุ้นกันนะครับปังๆทุกคนเด้อสวัสดีครับ